ครับมาใน หน่วยที่ 12 นะครับของชั้นป .5 นะฮะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ซึ่ง ในนี้ก็มีเนื้อหาที่เราจะต้องได้เรียนก็คือพวกอิทธิพลของสื่อและโฆษณา ในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ แล้วก็หลักในการซื้อนะครับว่าจะซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพจะมีการซื้อยังไงนะฮะเรามาดูกันนะครับ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนในเรื่องของอิทธิพลของสื่อนะครับโฆษณาในการตัดสินใจเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ เขาบอกว่าการโฆษณานะครับทางสื่อต่างๆเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้ซื้อเนาะในการเลือกซื้อนะฮะ เนื่องจากว่าโฆษณาเนี่ยมันจะเสนอเฉพาะด้านดีนะครับไม่มีใครโฆษณาด้านที่ไม่ดีของตัวเองนะครับ จะเสนอเฉพาะด้านดีของสินค้าและการบริการนะครับเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นนะครับและกระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการอยากซื้อ คำว่าโฆษณาหมายถึงอะไร มันก็หมายถึงการกระทำไม่ว่าวิธีใดๆก็ตามเนี่ยเพื่อให้ผู้บริโภคนะครับเห็น รับทราบนะครับเกี่ยวกับข้อความนะครับประโยชน์ในการค้าขาย ทีนี้มาดูคำว่าสื่อโฆษณา สื่อโฆษณาคืออะไรก็คือเครื่องมือที่ทำหน้าที่ในการนำพาข่าวสาร ที่ผู้โฆษณาต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรู้นะครับและเกิดความต้องการในสินค้านะสื่อโฆษณาที่นิยมใช้ทั่วไปเช่น พวกหนังสือพิมพ์ นิตยสารวิทยุนะครับโทรทัศน์และก็พวกสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเนื่องจากเป็นสื่อที่เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นเนาะ อีตัวผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นต้อง ใช้นะครับซึ่งมีผลต่อการดำรงชีวิตนะฮะประกอบไปด้วยพวกอาหาร ยาเครื่องสำอางนะฮะวัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน เครื่องมือแพทย์แล้วก็วัตถุเสพติดนะครับ ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ก็ได้แก่พวกอาหารนะฮะเครื่องดื่มในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับเช่นชาเขียว ซุปไก่สกัด สาหร่ายอะไรเนี่ยสาหร่ายสไปรูลีน่านะฮะแล้วก็พวกยารักษาโรคชนิดต่างๆ ที่เป็นยาทั้งแผนปัจจุบันแผนโบราณเนาะยาแผนปัจจุบันก็เฉพาะยาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่อันตราย แล้วก็ยาควบคุมพิเศษนะครับ พวกเครื่องสำอางนะหรือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดผิวหน้า พวกสบู่โลชั่น ยาสระผมน้ำหอมยาสีฟันนะครับ พวกนี้นะจะถูกการโฆษณาให้แก่ลูกค้านะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุอันตรายก็มีนะครับที่ใช้ในบ้านเรือนเช่น ผลิตภัณฑ์ซักผ้า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันและกำจัดแมลงเห็นไหมครับมันจะมีในโฆษณาในรายการที่คั่นรายการระหว่าง รายการต่างๆที่เราดูกันนะครับ โฆษณาเหล่านี้ก็จะผ่านเข้ามา เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องมือแพทย์พวกถุงยางอนามัยนะครับคอนแทคเลนส์เข็มฉีดยาเก้าอี้นวดไฟฟ้าพวกนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์นะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุเสพติดเช่นยานอนหลับยาลดความอ้วนนะฮะสารเสพติดที่มีการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เช่นมอร์ฟีนฟินพวกนี้ใช้ในทางการแพทย์นะครับระงับปวดนั่นเอง ทีนี้เรามาดูเรื่องของการวิเคราะห์ก่อนนะครับ คำว่าวิเคราะห์สื่อโฆษณาเนี่ยที่มันเกินความเป็นจริงเนี่ยเขาบอกว่า มันมีหลายลักษณะเนาะหลายลักษณะเช่น การโฆษณาอวดอ้างนะครับสรรพคุณที่เกินความเป็นจริง มาดูตัวอย่างนะฮะ เช่นเทน่า ยาสระผมที่ช่วยให้เส้นผมนุ่มนะครับผม แตกปลายหายทันที ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้มันก็ฟังดูแล้วไม่น่าใช่ละ ผมแตกปลายหายทันทีครั้งแรกที่ใช้เลย นะครับอันนี้มันเกินความเป็นจริง อันที่สองก็คือพวกยาสีฟันดีไลท์นะฮะมีส่วนผสมของสารขัดฟัน ใช้แล้วฟันขาวนะครับใช้แล้วฟันขาวยิ่งกว่าก้อนสำลีอย่างเงี้ยมันก็เวอร์เกินไปใช่ไหมครับ ลองต้องวิเคราะห์เยอะๆนะฮะ โฆษณาบางอันนี่มันเกินความเป็นจริงนะครับพอซื้อมาใช้แล้วมันไม่เป็นไปตามที่มันโฆษณาไว้นะแล้วก็ มันจะเสียความรู้สึก โฆษณาที่มีวิธีการใช้หรือวิธีการบริโภคที่สะดวกง่ายเกินความเป็นจริง ก็มี พวก ตัวอย่างเช่นผงซักฟอก ฟิปยี่ห้อฟิปชื่อไหนไม่รู้นะครับ เพียงแค่แช่ผ้าไว้15นาทีไม่ต้องขยี้ผ้าก็สะอาดเหมือนใหม่มันเป็นไปได้หรอครับ <laughs> มันเป็นไปได้ไหมนะฮะอันที่3การโฆษณาพวกสรรพคุณของยาที่ว่ากินแล้วนะครับสามารถรักษาโรคได้หลายชนิด พวกยาต้านลมทั้งหลายแหล่นะยา108ยาอายุวัฒนะพวกนี้นะครับ บางอย่างมันแค่รักษาได้แค่เบื้องต้น จะครบ108นั้นก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ การโฆษณาที่กำหนดระยะเวลาในการรับรองผลนะครับในการใช้เกินความเป็นจริงอย่างเช่นตัวนี้ฮะ สำรวจจากผู้ใช้กว่า30คนว่าใช้แล้วจุดด่างดำหายภายใน14วัน <coughs> นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่ากำหนดระยะเวลาในการได้รับผลเกินความเป็นจริงอีกละนะฮะ อันที่2การตรวจสอบข้อเท็จจริงของสื่อโฆษณานะครับคำว่าข้อเท็จจริงตัวนี้ก็คือ มันจริงหรือเปล่านะครับเช่นมาดูอันแรกว่าผู้บริโภคเนี่ยต้องศึกษาก่อนว่าเงื่อนไขรายละเอียดอื่นๆของอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ สามารถได้ระบุในโฆษณาเนื่องจากว่าการโฆษณานะครับอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะเสนอแต่ข้อดี นะครับและเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์เท่านั้น ส่วนข้อเสียนะมักจะไม่กล่าวถึงหรือถ้าจะกล่าวถึงก็จะกล่าวแค่แป๊บเดียวนิดเดียวแทบจะไม่รู้เรื่องนะครับ ยึดหลักความเป็นจริงครับ นะครับยึดหลักความเป็นจริง พิจารณาข้อความนะครับจากการโฆษณาว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ในชีวิตจริง นะดูฉลากนะครับดูฉลากอาหารฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยละเอียดซึ่งฉลากต้องระบุข้อมูลต่างๆไว้ให้ครบนะครับเดี๋ยวเราดูได้จากตรงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อของสินค้านะซึ่งเราเรียนมาแล้วนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญใช่ไหม วิธีการใช้วิธีการเก็บรักษานะครับ เครื่องหมายนะขนาดปริมาณน้ำหนักของสินค้า <coughs> คำเตือนข้อห้ามข้อควรระวังนะครับเครื่องหมายของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาต้องมีด้วยนะครับ อันนี้เป็นฉลากที่เราควรจะดูนะครับอย่ามองข้ามนะ หลักในการเลือกซื้อนะครับอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้น การที่เราจะนำมารับประทานนะครับเราควรเลือกที่มันมีคุณค่าจริงๆถูกต้องตามหลักโภชนาการ เพื่อเราจะได้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและเกิดความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการบริโภคเข้าไปนั่นเอง เนาะมาดูตัวแรกก่อนนะครับ <coughs> เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ย ส่วนที่เป็นเนื้อหมูนะครับเขาบอกว่าเราควรเลือกที่มันมีสีชมพูเนาะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะดมดูแล้วไม่เหม็นนะครับ มันควรมีสีขาว นะหนังบางเกลี้ยงไม่มีขนติดอันนี้คือลักษณะของการเลือกเนื้อหมูที่ดี ถ้าเป็นเนื้อวัวนะครับก็เลือกที่มันมีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับมันควรมี มันของมันเนี่ยควรจะมีสีเหลืองนะครับอันนี้เป็นเนื้อวัวนะ ไก่เป็ด นะครับพวกไก่พวกเป็ดก็พยายามเลือกที่มันมีเนื้อแน่นๆนะหนังไม่ย่น เนาะเนื้อมีสีขาวอมชมพูนะครับสำคัญคือไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นเหม็นถ้ามีกลิ่นเหม็นแสดงว่าเนื้อพวกนี้เริ่มเน่า ปลาก็เหมือนกันนะครับ ปลาที่ควรเลือกก็ควรจะมีเหงือกที่เป็นสีแดงสดเนาะตาใส เกล็ดติดตัวนะครับกับหนังแน่นไม่ใช่ว่าลูบไปที่เกล็ดหลุดออกมาหมดนะหลุดติดมือมาอันนั้นก็ไม่ควรเอานะครับเนื้อปลาต้องแข็งและไม่ยุ่ยถ้ายุ่ยก็คือเริ่มเน่าเริ่มเสีย นะครับเมื่อกี้มันเป็นพวกเนื้อสัตว์เนาะ อันนี้เป็นพวกผักและผลไม้นะครับการเลือกซื้อผักและผลไม้นั้นก็ที่ดีที่สุดก็คือควรเลือกซื้อตามฤดูกาลของมัน เพื่อให้ได้ผักและผลไม้ที่มีคุณภาพราคาถูกนะครับและต้องเลือกที่สดไม่เหี่ยวสะอาดและปลอดสารพิษได้จะดีมากนะครับ ผักที่มันเป็นพวกผักออร์แกนิกผักไร้เขาเรียกว่าไร้สารเคมีพวกนี้ นะจะมีประโยชน์แต่ผักนะฮะถ้าล้างไม่ดี พยาธิที่อยู่กับผักมันก็จะเข้าสู่ร่างกายได้เพราะฉะนั้น ผักที่เราได้มาแล้วนะครับผลไม้ที่เราได้มาแล้วต้องล้างด้วยน้ำสะอาดนะฮะล้างด้วยน้ำสะอาดหลายน้ำนะครับ อาหารที่เป็นประเภทปิ้งย่าง อันนี้ก็เป็นที่ชอบนะฮะเป็นที่ชื่นชอบหมูกระทงกระทะทั้งหลายแหล่เนื้อย่างเกาหลีอะไรหลายอย่างที่ทุกคนชอบนะครับ พวกอะไรนะหม่าล่าใช่ไหมการเลือกซื้ออาหารประเภทปิ้งย่างก็ควรเลือกดูจากภาชนะที่ใส่อาหารก่อนว่าต้องสะอาด นะครับ อาหารที่ปิ้งก็ควรสุกพอดีนะ ไม่ย่างให้มันไหม้เกรียมนะครับ อาหารที่นำมาปิ้งย่างต้องสดเท่านั้นนะครับ สดใหม่สะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ พวกเตาปิ้งย่างก็ต้องไม่มีคราบดำๆติดอยู่ เราต้องดูก่อน เราจะกินอะไรเข้าไปนะครับ ว่าได้มันไหม้อย่างเงี้ยมันโอกาสที่เสี่ยงจะเป็นโรคมะเร็งก็สูงนะฮะ อันนี้มาดูพวกของทอด การเลือกซื้ออาหารประเภททอดนะครับ ก็ต้องเลือกซื้อที่ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีรอยไหม้เนาะอาหารสุกทั่วถึงกัน แล้วก็ที่สำคัญคือไม่อมน้ำมันนะครับ สังเกตด้วย สังเกตน้ำมันที่ใช้ทอดด้วยนะครับ ถ้ามันมีสี ดำนะสีคล้ำดำมากๆ เราก็ไม่ควรจะซื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันเก่า พวก การเลือกซื้ออาหารที่เป็นประเภทของผลิตภัณฑ์สุขภาพ เช่น ผลิตภัณฑ์จากนมนะฮะ นมที่เป็นนมกล่องพวกนมทั้งหลายแหล่นะฮะ ภาชนะบรรจุต้องอยู่ในสภาพปกตินะครับ กล่องต้องไม่บวม เนาะไม่โป่งไม่พองหรือฉีกขาด นะครับ ขวดนมต้องสะอาด ฝาปิดมิดชิดอย่างเงี้ยถึงจะเลือกได้นะครับ ฉลากที่อ่านจะต้องมีส่วนประกอบครบเนาะวันที่ผลิตวันหมดอายุสถานที่ตั้งให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ การซื้อก็ต้องเลือกซื้อนมที่มีการรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.โดยดูเครื่องหมายนะครับ ถ้ามีก็ซื้อได้นะฮะสำหรับนมที่มันเป็นพวกนมพาสเจอไรส์นะครับ ต้องดูวันหมดอายุ เป็นสำคัญ เพราะ สามารถเก็บรักษา ได้นานประมาณแค่ 10 วันเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูอาหารกระป๋องอาหารยอดฮิตนะฮะก็ขาดไม่ได้นะฮะเรื่องของอาหารกระป๋องที่ ต้องเป็นกระป๋องที่อยู่ในสภาพปกติไม่บวมหรือบุบ เนาะไม่มีสนิมนะครับไม่มีสนิมเกาะ ฉลากต้องบอกรายละเอียดของส่วนประกอบครบนะวันเดือนปีที่ผลิตวันเดือนปีที่หมดอายุ สถานที่ตั้งของแหล่งผลิตที่ชัดเจนนะครับ เลือกที่มันมีการรับรองคุณภาพเหมือนกับ อาหารที่ผ่านมาก็คือ ต้องมีการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับดูได้จากเครื่องหมายอย.นะครับแล้วก็เครื่องหมายมาตรฐานซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของอุตสาหกรรมก็คือมก.นั่นเองนะครับ นะวิธีการเลือกอาหารกระป๋องนะครับ พวกน้ำดื่มก็เช่นเดียวกันครับมองข้ามไม่ได้น้ำดื่มขวด5 บาท 10 บาทที่เราซื้อกันเนาะ ภาชนะบรรจุหรือขวดอาจเป็นขวดแก้วหรือขวดพลาสติกก็ได้นะครับซึ่งต้องสะอาด ขวดไม่มีการรั่วนะฝาต้องปิดสนิทนะครับ ลักษณะของน้ำต้องสะอาดไม่มีตะกอนไม่มีสีไม่มีกลิ่น ฉลากระบุนะครับต้องระบุชื่อน้ำดื่มชัดเจน เลขทะเบียนของตำรับอาหาร ในกรอบของเครื่องหมายสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับแล้วก็ที่ตั้งแหล่งผลิตที่ชัดเจนอันนี้ก็คือน้ำดื่มที่บรรจุขวดนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำต้องใส ไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีตะกอนแล้วก็ฝาต้องปิดสนิท มีชื่อของ โรงงานนะครับชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อที่สถานที่ผลิตให้ชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของเครื่องสำอางนะครับเครื่องสำอางก็หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่นำไปใช้นวดทานะถูโรยพ่นหยอดใส่อบ หรือใช้ด้วยวิธีอื่นๆ ต่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเพื่อให้เกิดความสะอาดหรือส่งเสริมให้เกิดความสวยงาม รวมทั้งเครื่องที่ใช้ประทินผิวต่างๆนะครับ มันก็แบ่งออกเป็น3ประเภทนะฮะเครื่องสำอางควบคุมพิเศษนะครับอันดับแรกเป็นเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของพวกสาร ควบคุมซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้นะครับจึงต้องกำกับดูแลอย่างเข้มงวด โดยต้องขึ้นทะเบียนนะตำรับเครื่องสำอางควบคุมพิเศษก่อนวางจำหน่ายและที่ฉลากต้องแสดงข้อความชัดเจนนะครับอันนั้นเป็น เครื่องสำอางตัวแรกแล้วก็เครื่องสำอางควบคุมพิเศษนะครับเลขทะเบียนตำรับในกรอบเครื่องหมายอย.นั้น เช่นยาสีฟันยาน้ำยาบ้วนปากพวกไม้ขัดฟันนะครับที่ผสม ของสารฟลูออไรด์เนาะผลิตภัณฑ์ ดัดผม ฟอกสีผมยืดผมย้อมผมนะแล้วก็พวกที่เป็นผลิตภัณฑ์กำจัดขน ที่ทำให้ขนร่วงนะครับหรือแว็กขนนั่นเองนะฮะ แล้วก็อันที่สองเครื่องสำอางควบคุมนะครับเป็นเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสารควบคุมเช่น เครื่องสำอางผสมสารป้องกันแสงแดดเนาะพวกครีมกันแดดนะครับ ผลิตภัณฑ์ขจัดรังแค ผ้าเย็นหรือกระดาษเย็นผ้าอนามัยแป้งฝุ่นโรยตัวแป้งน้ำนะครับพวกนี้เป็นเครื่องสำอางควบคุมเนาะแล้วก็เครื่องสำอางทั่วไปนะครับ เป็นเครื่องสำอางที่ไม่มีส่วนผสมของสารควบคุมพิเศษหรือสารควบคุม ผู้ผลิตสามารถผลิตได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเครื่องสำอางกลุ่มนี้เช่นน้ำยาสระผม ที่ไม่มีสารขจัดรังแค ครีมนวดผม ครีมบำรุงผิว ลิปสติก สเปรย์หรือเจลแต่งผม ดินสอเขียนคิ้ว แป้งทาหน้า เครื่องสำอางแต่งตา ทาแก้ม สบู่ โฟมล้างหน้า หรือพวกลูกกลิ้ง สารระงับกลิ่นกายนะครับ แล้วก็สีทาเล็บ พวกนี้เป็นเครื่องสำอางทั่วไป นะในเครื่องสำอางมี 3 อย่าง ควบคุมพิเศษ ควบคุม แล้วก็เครื่องสำอางทั่วไปนะครับ นี่คือตัวอย่างของเครื่องสำอางทั่วไป นะฮะ การเลือกซื้อล่ะครับ การเลือกซื้อก็ควรจะซื้อในแหล่งที่เขาเรียกว่า มีแหล่งผลิตที่แน่นอนนะฮะแล้วก็ภาชนะที่บรรจุต้องอยู่ในสภาพดี ดูฉลากนะครับ เครื่องสำอาง ต้องแสดงข้อมูล ให้ครบ ชื่อนะครับ หรือชื่อทางการค้าของเครื่องสำอาง ประเภทหรือชนิดของเครื่องสำอางที่เราต้องดูนะครับ ส่วนประกอบสำคัญ ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต ผู้นำเข้า วันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุ วิธีใช้ปริมาณสุทธิคำเตือนในการใช้นะครับ ต้องขาดไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นในเรื่องของ เครื่องสำอางทั้งหลายแหล่นะครับนี่คือเนื้อหาของหน่วยนี้นะฮะการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ ก็ทำให้พวกเราสำหรับคนที่ไม่ได้เรียน onsite นะครับ ก็จะได้ดูคลิปตรงนี้ไป แล้วก็ทำ ลิงก์นะฮะทำลิงก์แบบทดสอบ 10 ข้อนะครับเพื่อพัฒนา ทักษะในการทำนะครับ แล้วก็ประเมินตัวชี้วัดของหน่วยนี้ด้วยโอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคน ขอให้ มีความสุขครับ สวัสดีครับทุกคนครับ